นะครับฝากไว้น้ำในกันแล้วกันกับผลงานเพลงแรกที่ผ่านไปนะครับรักสลายเพราะอายจนครับผลงานการประพันธ์ของคุณครูสลาคุณวุฒินะครับมื้อนี้นะครับเนาะจะไหนกะนะครับฝากพี่น้องไว้น้ำในกันแล้วกันเนาะทองไทยวรยุทธ์ครับนะครับศิลปินจากอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะพี่น้องบ้านใกล้เคียงนี่ละ <laughs> มื้อนี้ต้องขอบคุณนะครับ พี่ตายอรไทยนะครับพี่สาวพี่แซนดี้นะครับที่ให้ทองไทยมารวมในช่วงนี้น้ำละกาขอบคุณคุณครูสลาคุณวุฒินะครับที่แต่งเพลงให้ทองไทยร้องนะครับ บ่เป็นการเสียเวลาครับพร้อมที่จะพบโชคกับพี่ตายอรไทยละไป ขอเสียงดังๆต้อนรับสาวดอกหญ้าอีกครั้งหนึ่งครับผม
หล่อมาก หล่อใครหรือเปล่าออกมาหล่อใครหรือเปล่าอ่ะ
เขาหล่อฉันใหญ่เธอ
ฉันแน่นอนไม่ใช่อย่าไม่ใช่หยุดไม่อยากไปคิดนะ
หล่อฉันไม่ใช่เธอ
มโนนะเธอ
ทำอะไรกันน่ะ
ก็หยอกกันบ้างอะไรบ้าง
ใช่แล้วหล่า
มีอะไรเปล่า
ก็เห็นนางจ้องซะขนาดนั้นน่ะ
ก็มองอย่างนั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
จริงเหรอ
จ้า เข้าใจตรงกันนะ แมนนะ
คิดอะไรหรือเปล่า อย่าให้เดาเลยนะ คิดอะไรหรือเปล่า บอกสิคะอย่าอายคิดอะไรหรือเปล่า จ้องและยิ้มทำไมบอกได้ไหมบอกได้ไหม คิดอะไรหรือเปล่า ไม่พูดไม่จาใช้สายตาทำงาน ทุกครั้งเจอกันก็เห็นอาการเก่าๆอยู่ตรงนั้นมองตรงนี้ก็ตามเป็นเงา ดึงกล้องออกจากกระเป๋าแล้วก็แชะแชะแชะแล้วก็แชะแชะแชะ เสร็จแล้วก็ไป คิดอะไรหรือเปล่า อย่าให้เดาเลยนะ คิดอะไรหรือเปล่า บอกสิคะอย่าอายคิดอะไรหรือเปล่า จ้องแล้วยิ้มทำไมบอกได้ไหมบอกได้ไหม คิดอะไรหรือเปล่า มอบช่อดอกไม้ ให้มาทางสายตา ทุกครั้งส่งมา ก็แนบรอยยิ้มเก่าๆอยู่ตรงนี้ไปตรงนั้นก็ตามเป็นเงา เซลฟี่รูปกับเราแล้วก็แชร์แชร์แชร์แล้วก็แชร์แชร์แชร์ ไม่รู้ทำไม คิดอะไรหรือเปล่า อย่าให้เดาเลยนะ คิดอะไรหรือเปล่า บอกสิคะอย่าอายคิดอะไรหรือเปล่า จ้องแล้วยิ้มทำไมบอกได้ไหมบอกได้ไหม คิดอะไรหรือเปล่า คิดอะไรหรือเปล่า อย่าให้เดาเลยนะ คิดอะไรหรือเปล่า บอกสิคะอย่าอายคิดอะไรหรือเปล่า จ้องแล้วยิ้มทำไมบอกได้ไหมบอกได้ไหม คิดอะไรหรือเปล่า